มาแล้วจ้า บานแล้ว เราจะไม่หลับไม่นอนถ้าเราไม่ได้เห็นดอกเขา บานแล้วจ้า กระบองเพชรแบบแขวนหรือกระบองเพชรเลื้อย เอพิฟิลลัม นะคะ เดี๋ยวดมกลิ่นดูก่อน ว่ากลิ่นเป็นยังไง อืม หอม หอมกลิ่นอ่อนๆเลยค่ะ หอมมาก สวยด้วย อันนี้เขายังบานไม่เต็มที่นะคะ คาดว่าเที่ยงคืนนี้ถึงจะบาน Lady of the Night สวยมาก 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 มันหอมมากเลย มีมดอยู่ข้างในด้วย ความสุขของคนเลี้ยงต้นไม้คือการได้เห็น ผลผลิตและดอกไม้ที่เบ่งบาน เดี๋ยวเที่ยงคืนเราจะแอบมาดูอีกรอบหนึ่งว่ามันจะบานยังไง พรุ่งนี้เช้าเขาก็จะเหี่ยวแล้วสวยมากเลยค่ะ